รอบ2ถึงรอบ3แล้วนะครับ สั่งมานะครับ รอบ2ถึงรอบ3แล้วนะครับ นี่นะครับ คุณสาครนะครับอยู่นะครับ ศรีสุขนะครับ อยู่ศรีสุขนครราชสีมานะครับ สั่งมาทั้งหมดนะครับ หลายรอบแล้วนะครับ 2-3 รอบแล้วโดยประมาณนะครับ สั่งแบงค์10 บาทแบบนี้มานะครับ ใบละ 40 บาทนะครับ ใบละ 40 บาทนี่สั่งมาทั้งหมด 3 ใบนะครับ แล้วก็ 10 บาทนะครับ ที่เป็นอักษรแดงนะครับ สั่งมาทั้งหมดนะครับ2ใบนะครับ 10 บาทอักษรแดง2ใบอยู่ไหน นี่ครับ1ใบครับ2ใบนะครับอ๋อแล้วก็ 10 บาทไม่มีตัวอักษร1ใบนะครับ3ใบนะ2ใบ3ใบนะครับโอเคเรียบร้อย2ใบกับ3ใบ แล้วก็แบงค์20พระเจ้าตากนะครับใบละ50บาทเหมือนกันนะครับแบงค์นี้4แบงค์นี้50แบงค์นี้40นะครับแบงค์นี้50นะครับ เรียบร้อยเรามารีบจัดส่งกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับทักมาเลยนะครับใต้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แบบนี้ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ โอ้ยังส่งกันมาต่อเนื่องนะครับ มีติ้งออเดอร์ต่อเนื่องกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้รีบตอบแชทเพื่อนๆต่อนะครับ ที่สำคัญนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะซูมจอหน่อยนี้ ชึบชึบชึบ เก็บเงินปลายทางสติกเกอร์สีเหลืองครับ ชึบชึบ โอเคครับ แปะใบคอนนะครับ ใบคอนนะครับเห็นปึ๊กปึ๊ก เฮ้ยเฮ้ย เสร็จเรียบร้อยนะครับ สนใจนะครับแบงค์10 บาทอักษรแดงนะครับใบละ50 บาททักมาใต้คลิปเลยครับ